ฉันมีความสุขกับชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเกิน ฉันคู่ควรกับความโชคดีที่สุดทางการเงิน ฉันสมควรได้รับเงินจำนวนมากในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากมายมหาศาล เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้ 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 ฉันมีความสุขกับชีวิตที่มั่งคั่งร่ำรวยเหลือเกิน ฉันคู่ควรกับความโชคดีที่สุดทางการเงิน ฉันสมควรได้รับเงินจำนวนมากในทุกๆวัน ฉันมีเงินมากมายมหาศาล เหลือกิน เหลือเก็บ เหลือใช้